ออกเสียงชื่อประเทศในเอเชียในภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง
South Korea, South Korea.
ประเทศเกาหลีใต้
Sri Lanka, Sri Lanka.
ประเทศศรีลังกา
Pakistan, Pakistan.
ประเทศปากีสถาน
Nepal, Nepal.
ประเทศเนปาล
Japan, Japan.
ประเทศญี่ปุ่น
Israel, Israel.
ประเทศอิสราเอล
China, China.
ประเทศจีน
Bangladesh, Bangladesh.
ประเทศบังกลาเทศ
Afghanistan, Afghanistan.
ประเทศอัฟกานิสถาน
Bhutan, Bhutan.
ประเทศภูฏาน
India, India.
ประเทศอินเดีย
Iran, Iran.
ประเทศอิหร่าน
Lebanon, Lebanon.
ประเทศเลบานอน
Mongolia, Mongolia.
ประเทศมองโกเลีย
Saudi Arabia, Saudi Arabia.
ประเทศซาอุดิอาระเบีย
Turkey, Turkey.
ประเทศตุรกี
Uzbekistan, Uzbekistan.
ประเทศอุซเบกิสถาน